สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่ กำลังจะเลือกซื้อเครื่องพ่นหมอกควันนะครับวันนี้นะครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอนำเสนอเครื่องพ่นหมอกควัน AIROFOG AR35 นะครับซึ่งเป็นเครื่องพ่นหมอกควันที่มีประสิทธิภาพนะครับเนี่ยครับดูจากการพ่นฮะควันเยอะเลยนะครับสำหรับพ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้มาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ครับเนี่ยครับ พ่นทีนี้พ่นได้ทั้งทั่วตำบลเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนเดียวเลยครับคนเดียวนะครับเดินพ่นเนี่ยครับ เครื่องก็สามารถพ่นได้ทั้งวันเลยนะครับ การรักษาก็รักษาง่ายครับอะไหล่ไม่แพงครับก็ พ่นได้ต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมงครับแล้วก็พักสักประมาณ 20 นาทีนะครับแล้วก็สามารถเอามาพ่นต่อได้เลยครับ ก็นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ